โลกยุคนี้คือต้องการความไว ต้องการความเร็ว แล้วก็ปรับตัวอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลที่เป็นศูนย์กลางขององค์กร แล้วก็เอาข้อมูลนั้นนะคะมาดูมาวิเคราะห์เพื่อปรับเปลี่ยนให้ทันต่อ
เราเคยใช้ระบบของเป็นซอฟต์แวร์ local นะที่เป็นของคนไทย เราก็ปรากฏว่าเราก็ใช้มาสักประมาณ 10 กว่าปีแล้ว เราก็มักจะเจอปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ว่าในเรื่องของระบบเองไม่รองรับกับทางด้านเทคโนโลยีก็ดี ทางด้านของกิจกรรมต่างๆ ของลูกค้าก็ดี คือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยที่มันจะ real time เนี่ยมันก็คงทำได้ยาก เพราะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะเราควรจะมีระบบสักระบบหนึ่งที่มารองรับกับธุรกิจของเรา เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือก ERP
ยุคนี้นะครับและยุคถัดไปนะครับ e-factory มานะครับแล้วก็เป็นยุคในเรื่องของ digital transformation digital disruption นะครับการมีระบบซอฟต์แวร์นะครับเป็นเรื่องจำเป็น
ตัวระบบตัวซอฟต์แวร์มันคือหัวใจขององค์กร ขอให้เริ่มต้นกับมันมาอยู่ในระบบ